มาที่สะเก็ดข่าวต่อมานะคะขอแนะนำกีฬาพื้นบ้านชนิดใหม่ให้ดูกันค่ะ นี่นะคะเกิดขึ้นที่กีฬาสัมพันธ์ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่งและเขตสองก็มีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะคะมีวิ่งกระสอบเรือบกอุ้ยเห็นจนเบื่อค่ะวันนี้ขอนำเสนอกีฬาพื้นบ้านชนิดใหม่นั่นก็คือแล่นเรือไททานิกค่ะโอ้ยเป็นอย่างไรดูนะคะว่าแต่ละทีมเนี่ยเขาก็จะมีเรือหนึ่งลำก็คือผ้ากระสอบที่วางไว้แล้วค่ะคือเรือและผู้โดยสารทั้งหมดหกคนยืนบนเรือแล้วเรือจะแล่นไปได้อย่างไรมีวิธีนะคะผู้โดยสารต้องเกาะกันให้แน่นแล้วก็กระโดดดึงดึงดึงพร้อมกันค่ะส่วนกัปตันสองคนที่อยู่หัวเรือทำหน้าที่ขยับเรือก็คือการดึงผ้าในจังหวะที่ผู้โดยสารลอยตัวแบบนี้อย่างนี้ต้องกระโดดขึ้นพร้อมกันนะจ๊ะเรือถึงจะไปข้างหน้าได้และขอกระซิบว่าระวังข้อเข่ากันหน่อยค่ะคุณพี่ เอามาดูคุณพี่กลุ่มนี้กันบ้างค่ะแต่งตัวมาแบบจัดเต็มอาวุธครบมือสักยันต์กันมาเต็มตัวมาทำอะไรกันคะนายแท่นนายทองแสงใหญ่คุณสันก็มาพี่มาแข่งกีฬาหรือมาทำอะไรอ่ะเฉลยค่ะพวกพี่เขามาเล่นดนตรีให้กับกองเชียร์ได้สนุกโอ้โหนายแท่นของเราเป่าแซกโซโฟนอินเตอร์น่าดูแต่ดูๆไปนะคะแต่งตัวจัดเต็มทั้งวงยกเว้นคุณพี่มือกลองท่านนี้ค่ะ แม้พี่คะอะไรไม่เข้าพวกก็พี่นั่นแหละค่ะ